อ่าอันนี้ก็จะมาในช่วงกินแซ่บแบบอีสานรีวิวนะคะ อุ้ยน้ำจิ้มน้องอร่อยมากทุกคน น้ำจิ้มอร่อยมาก กินแซ่บแบบอีสานสวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสาหร่ายพวงองุ่นของน้องขันตินะคะ เห็นน้องเฮ็ดขายที่นี่ก็อยากกินสาหร่ายพวงองุ่นพอดีนะคะ ก็เลยไปสั่งมานะคะ หนึ่งร้อยกรัม ราคาหนึ่งร้อยบาทด้วยจ้ะ หนึ่งซอง แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งห่อนะคะ
เดี๋ยวเราล้างมาแล้วเลยจ้ะล้างมาแล้วสองน้ำนะคะ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเย็น นี่พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดซิมแล้วค่ะแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องอร่อยนะคะทำอร่อยอยู่โอ้มีหอดหนวดกุ้งพี่น้องอะ อ่ะบ่ว่ากัน
เป็นอย่างไรของทะเล สาหร่ายพวงองุ่นอันนี้คือแช่ในน้ำเย็นนะจ๊ะพี่น้องแช่ในน้ำเย็นหนึ่งนาทีนะคะ อ๋อน้ำลายไหล มันก็จะไม่เขียวสดเหมือนเหมือนที่เขาซื้อมาจากฟาร์มเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในถุงนะคะเพราะว่ามันแพ็คมามันไม่รู้ว่าน้องเขาทำวิธีไหนนะคะมันก็จะไม่เขียวเหมือนเราซื้อมาจากฟาร์มหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งรสชาติสิเป็นจังใดเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้หนึ่งร้อยกรัมล้างแล้วก็คือได้เยอะนะคะทุกคนเยอะอยู่นะ
นะคะหนึ่งซองหนึ่งร้อยกรัมแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่งห่อด้วยจ้ะ ซื้อมาสองซองพี่น้องซื้อมาลองเบิ่ง ค่าส่งสองซองน้องคิดแค่สี่สิบบาทนะคะ
เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งพี่น้อง นี่ ยั่วๆจ้า ใส่เข้าไปเลย อืมอร่อยทุกคน สำหรับใครที่เคยกินแบบที่มันออกมาจากฟาร์มอ่ะอันนั้นอ่ะ อันนั้นมันจะคาวนิดนึงแต่อันนี้มันไม่เหลือความคาวแล้วทุกคน อุ้ยน้ำจิ้มน้องอร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมาก อื้อหือ อร่อยมากทุกคน มันสิกรุบกรุบ แล้วก็บ่คาวแต่ขอการันตีเลยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดถูกปากมาก อื้อหือ อุ๊ยว่าเดี๋ยวจะไปสั่งมากินอีกด้วยน้องติอร่อยมากเลยค่ะ มันบ่คาวเด้อทุกคน คาวอยู่คาวเดียวเบิดเนี่ยเห็นบ่ แซ่บ อืม อืมอร่อย ทุกคนหนูสิรีวิวซ้ำนี่ ที่เหลือตัวนี้หนูสิเอาไว้ไปกินกับตำบักหุ่ง แซ่บจ้ะ ขอการันตีว่าแซ่บ สาหร่ายพวงองุ่นน้องขันตินะคะ หนึ่งซองหนึ่งร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยบาท ถือว่าถูกมากๆนะคะทุกคน อ่า ปริมาณก็ถือว่าก็ได้เยอะอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเด้อน้องติ สุดยอดเลยค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องกินแซ่บแบบอีสานด้วยจ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย